สวัสดีครับ อยู่ผมมิสเตอร์แพนและนี่คือเกม เกมฟุตบอลนะครับผม Dream League Soccer นั่นเองฮะซึ่งวันนี้เราก็จะมาเจอกับทีมเอ่อ แมนเดอะเมนอะไรวะเนี่ย เอ่อ ก็เป็น part ที่สองแล้วนะฮะที่เราจะได้มาเล่นกันนะฮะ ผมก็ต้องไปฮิวก่อน เดี๋ยวประสิทธิภาพลดลง อ่า ก็มาเริ่มเลย โอเค กด continue มา อ่า เดินอย่างนี้ อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค มีตบมือนิดน้อย มา ไป ต้องไปแย่งฮะ เอาฟาวอ่ะ เฮ้ย ฟาวอ๋อ ไปเดินตัดหน้าบะนี่ นี่ ขอคืน จะหนึ่งศูนย์ไหมครับ หนึ่งไม่หนึ่งครับผม โอ้ น่าเสียดายมากเลย มา นี่ ต้องแย่งคืนครับ แย่งได้แล้วไปครับ หมายเลขสิบสอง อย่าเพิ่งออก หมายเลขสิบสองไปแล้วครับผม ซ้ายครับ ไปแล้วครับ หมายเลขสิบ นั่นแหละครับ ส่งให้หมายเลขสิบหก ส่งให้หมายเลขเก้า แล้วก็ชูดหนึ่งไม่หนึ่งครับผม โอ้ น่าเสียดายมากเลยครับผม อ่ะ ในเวลาเตะมุมแล้ว หมายเลขสิบหกยิงเข้าไป หมายเลขสิบโมงเข้าไป เอ้ย ไม่โมงเตะหนึ่งศูนย์นะครับผม โอ้โห โอ้ลุ้นจริงๆเลย อ่า ดูภาพสโลว์กันนะครับ นี่ เดี๋ยวผมซูมไป นี่เตะอย่างงดงาม หมายเลขเก้าจะไปไหมได้แล้วครับผม โอ้โห หมายเลขเก้าเป็นผู้คุมเกมนะครับผม โอ้โห แล้วก็ส่งให้หมายเลขสิบ แล้วก็เตะไปเลย หมายเลขสิบหกครับ วิ่งไปแล้วครับ แล้วก็แย่งบนส่งหมายเลขสิบสองแม่ ส่งไปแล้วครับ สูตรเดิมนะครับผม เตะไป ส่ง ส่งหมายเลขเก้า ส่งหมายเลขสิบ แล้วก็ยิงครับผม โอ้โห เกือบเข้าโกลแล้ว น่าเสียดายจังเลยครับผม มา เรายิงได้ครับ เรายังหนึ่งศูนย์ หมายเลขเก้าครับ จะได้บอลหรือไม่ ไม่ได้ครับผม หมายเลขสิบสองครับ เตะไปเลยครับ ได้โก โกฝ่ายตรงข้ามเนี่ย หมายเลขเก้าครับไปเอาบอลครับ ได้จะได้ไหมวันนี้ หมายเลขเก้าเขาเดินไปไหนครับผมอ่าหมายเลขสิบหกครับสมิธ เอาบอลหมายเลขสิบเจ็ด เขาได้บอลแล้วเขาได้เกมเขาเป็นผู้คุมเกมนะครับผม ไปฮะ เวลาพิเศษสองนาทีครับ นี่ออก หมายเลขยี่สิบสี่นั่นเอง อ่าเตะมุมเราต้องลุ้นนะครับ ลุ้นว่าหมายเลขสิบสองเขาจะยิงเข้าหรือไม่ หมายเลขสิบยี่สามโมงครับ เตะไปอีกครับโอ้โห เกือบเข้าไปแล้ว น่าเสียดายเลยครับผม แต่เราก็ยังนำอยู่หนึ่งศูนย์นะครับ หมดเวลาครึ่งแรก ตอนนี้เราเป็นผู้เปิดนะครับผม หมายเลขสิบเขาเดินไปแล้วครับ เขาจะพาหรือไม่ เราต้องมาลุ้นกัน จะได้สองศูนย์ไหม สองศูนย์โอ้โหหมายเลขสิบสี่ครับแม็กซิมนะฮะ นี่เต้นท่ากาโบเหรอนี่ <laughs> อ่า หมายเลขสิบครับหมายเลขเก้ากำลังจะเอาบอล หมายเลขสิบสองสิบสองครับ เตะไปครับโอ้โห skill ใหม่หมูลงล่างแล้วนี่ สองศูนย์ครับกำลังนำอยู่ เด็กหมายเลขเก้าก็ส่งไว้ให้หมายเลขสิบสี่แล้วก็ยิงนะผมโอ้โหเกือบเข้านะครับน่าเสียดายครับ อ่าโกหมายเลขหกครับเขาจะรับได้หรือไม่หมายเลขสิบเขาวิ่งไปแล้วอ่า เขาวิ่งไปแล้วฮะเขาวิ่ง ก็ไม่ได้บอลหมายเลขยี่สิบสามครับ เขาจะได้บอลหรือไม่ ต้องมาลุ้นกัน หมายเลขสี่สิบสี่ครับเขาจะได้บอลแล้วก็ส่งให้หมายเลขเก้า ส่งให้ หมายเลขเก้าเขาจะวิ่งไปได้ไม่เลยครับ ครับ อ่าหมายเลขสิบครับ จะวิ่งได้ไปหรือไม่ ก็ต้องรอลุ้นต่อไปครับว่าจะได้สามศูนย์หรือเปล่า ดูครับออกแล้วครับเรียบร้อยครับออกแล้ว <coughs> เขาโมงแล้วครับ เราก็ต้องดักไปทางหนึ่งนะฮะ หมายเลขยี่สิบสามเขาจะได้บอลหรือไม่ได้มาแล้วแล้วก็ออกเรียบร้อยครับผมเออน่าเสียดายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยว พักโฆษณาก่อนนะครับผม พักโฆษณาก่อน ผมผมให้เวลาห้าวิไปไปเตรียมตัว เอ่อ ไปเอ่ออะไรนะฮะ ไปเตรียมขนมดูบอลนะฮะหนึ่งสองสามสี่เริ่มนะครับ ไปแล้วครับผม เราจะได้สามศูนย์หรือไม่ เราต้องมาลุ้นกัน อ่า หนึ่ง part ต่อหนึ่งแมตช์นะครับผม หนึ่ง part หนึ่งแมตช์อ่า ยิงแล้วครับ เอาเตะไปไหนแล้วลูก เตะไปแล้วครับ หมายเลขสิบสองครับเขาโมงไปแล้ว แล้วก็ส่งให้ใครไม่รู้นะฮะ หมายเลขสิบเขาวิ่งครับ โอ้โห สามศูนย์จะได้เปล่าสามศูนย์โอ้โห หมายเลขสิบครับ แหม เรามาดูภาพช้ากันนะครับ ภาพช้า วิ่งอย่างดีครับ เตะแบบ slow motion เข้าไปแล้วอ่า เขากระโดดดีใจฮะได้สามศูนย์ เขาคุมเกมได้ครับ แม่ เขาคุมเกมได้ อย่างนี้เขาก็ต้องยิง สี่ศูนย์ครับ โอ้โห เวลายังไม่ถึงสี่นาที เอ้ย ยังยิงไม่ถึงสิบวิเลยได้ยังสี่ศูนย์นะฮะ โอ้โห ตัวนี้ตัว เก่งจริงๆนะฮะ กองหน้านี่ ยิงแล้วครับ เขาจะได้ห้าศูนย์หรือไม่ เราต้องมาลุ้นกัน สี่ศูนย์แล้ว เวลาพิเศษหนึ่งนาที ยิง หมดเวลาแล้วครับผม เก้าสิบนาที อะไรอ่ะ เรียบร้อยครับหมายเลขสิบสองจับมือกับฝ่ายตรงข้ามนะฮะ เป็นน้ำเป็น เป็น เป็นน้ำใจนักกีฬานะครับผม รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัยนะครับผม อ่า นี่ครับ เขาเป็น Man of the Match ครับ คนดังเลยนะ ในแมตช์นี้ ก็ ก็จบไปครับแมตช์นี้ สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผม ก็สามารถโหลดได้นะครับ Android iOS หรือว่า Windows Phone นะฮะ ซึ่งผมที่ผมอัดอยู่เนี่ย ผมใช้ Lumia ห้าสองศูนย์ ซึ่งมันไม่มีโปรแกรมตัวอัดไง เออ ไม่เหมือน Android กับ iOS เหมือนเขา แล้ว และข้อเสียของ ห้าสองศูนย์ ก็คือ มันไม่มีเกมไง เออ เกมแบบ อย่าง Android ที่เขามีอ่ะ อย่างเกมที่ นั่นแหละฮะ ก็ตามนั้นนะครับผม ก็จบกันไปนะ เป็นไงฮะ จากอันดับ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนะฮะ แล้วก็ เจอกันแมตช์หน้านะครับผม เจอกับ เนี่ยฮะ ซึ่งเป็นทีมที่เก่งมากเลย ผมก็ขอพักไว้ก่อนครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันพักหน้า